แสนแสบ ชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อของเพลงเศร้ามากกว่าเป็นชื่อคลอง แต่มันคือชื่อคลองทางสัญจรอันเก่าแก่ อยู่มานานกว่าร้อยห้าสิบปี
ทายสิ ใครเอ่ย
นุ่มๆหอมๆแบบเนี้ยทำไมพี่จะจำไม่ได้ล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ไปพายเรือเล่นดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะเรียม รอพี่ด้วย
พ่อจ้อยจ๊ะ เออคือเงินที่ฉันยืมพ่อไปเมื่อครั้งก่อน ฉันขอผลัดวันจ่ายไปก่อนนะ
ใช่จ้ะ เพราะช่วงนี้รายจ่ายเรามันเยอะ ทั้งที่บ้าน แล้วก็ยังต้องจุนเจือพวกชาวบ้านอีกนะจ๊ะพ่อจ้อย
พ่อกำนันเรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอก แต่เห็นแก่พ่อกำนันกับแม่สมพิษฉันจะเว้นให้ ดอกฉันก็ไม่คิด
ฮะดอกก็ไม่คิด
แต่พ่อกำนันก็ต้องช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
ไดได้จะได้พ่อจะให้ฉันช่วยเรื่องใดฉันยินดีช่วยทุกอย่างจ้ะ
เรื่องเรียมฉันอยากได้เรียมมาเป็นเมีย
<laughs> ถึงพ่อจะไม่บอกฉันฉันก็จะยกให้อยู่แล้วจ้ะ
พ่อแม่พี่เรินฉันกลับมาแล้วจ้ะ
เอ็งไปไหนมาวะนางเรียม
ฉันก็ไปเก็บสายบัวมาทำแกงสายบัวกินเย็นนี้ไงล่ะจ๊ะพ่อ
โกหก กูเห็นมึงไปพายเรือเล่นกับไอ้ขวัญที่ปลายนา มึงอยากจะลองดีใช่ไหมอีเรียม
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ฉันให้มันไปเก็บสายบัวมาจริงๆนี่เห็นไหม
นางเรียม นับตั้งแต่วันนี้มึงห้ามไปเจอไอ้ขวัญอีกเพราะมึงต้องแต่งงานกับพ่อจ้อย
พ่อฉันไม่แต่งนะจ๊ะ ฉันไม่อยากแต่งเพราะฉันไม่ได้รักพี่จ้อย
อีเรียม มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูหรือ
ยังไงฉันก็จะขอยืนยันว่าจะไม่แต่งงานกับไอ้จ้อยฉันไม่มีทางแต่งงานอยู่กินกับมันได้แน่
อีเรียม อีลูกคนนี้นี่ มันไม่รักดีจริงๆ
เป็นอะไรไปเหรอเรียม
พี่ขวัญ พ่อจะให้ฉันแต่งงานกับไอ้จ้อย เรียมจะทำยังไงดีจ๊ะพี่ เราจะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหนจ๊ะพี่ขวัญ
พี่พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ปีนี้ข้าวก็ดีด้วย เกี่ยวแล้วคงมีเงินพอไปขอเองเรียม
พี่ขวัญ
เจ้าพ่อใส่เป็นพยานด้วยข้า ไอ้ขวัญลูกเจ้าพ่อ ข้าขอสาบานว่า จะรักเรียมคนเดียว จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ถ้าแม้ข้าผิดคำสาบานขอให้ชีวิตข้าเป็นอันตรายต่างๆอย่าพ้นสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้าหากแม้ข้า ตั้งอยู่ในความซื่อตรง ขอให้ข้า ได้อยู่กินกับเรียมสมใจ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
พี่ขวัญ
อีเรียม
พ่อ
มึงมาทำอะไรที่นี่
เปล่าจ้า
แล้วไอ้ที่มันกอดเองอยู่นั่นน่ะไอ้เรินไปลากตัวมันมาสิ มึงคิดฝันอะไรของมึงฮะอีเรียม มึง นึกเหรอว่ากูเลี้ยงมึงมาเนี่ยแล้วกูจะยกมึงให้คนอย่างไอ้ขวัญ ให้มันรู้ไปว่ากูไม่มีปัญญาหาผัวดีมึง ไอ้ที่เคราะห์กันน่ะมันมีอะไรเทียบกับจ้อยได้บ้างอะฮะ
ต่อให้พ่อฆ่าฉันให้ตาย ฉันก็ไม่ยอมแต่งงานกับไอ้จ้อยหรอก
อีลูกเนรคุณมึงจะลองดีกับกูก็เอา เฮ้ย เฮ้ย
พ่อกำนันพอเถอะ
เออพี่จ้อย ถ้าพี่แต่งงานกับไอเรียม เอ้ย น้องเรียมแล้ว ไอ้ขวัญจะไม่มาอาละวาดแล้วพี่
ข้าได้วางแผนไว้แล้ว ว่าจะพาน้องเรียมไปฝากกับญาติที่พระนครเป็นป้าของข้าเองเว้ยชื่อคุณนายทองคำแล้วข้าก็จะย้ายไปอยู่กินกับน้องเรียมที่โน่นเลย
โห พี่จ้อยฉลาดจริงๆ ไปอยู่ที่พระนครก็อย่าลืมพวกฉันนะจ๊ะ
เออน่ะ มึงเอาเรียมไปไว้ที่ไหน มึงมึงจะฆ่ากูหรือ ฆ่าได้ทุกคน เอาสิวะ ต่อให้มึงฆ่ากูมึงก็ไม่มีทางรู้ว่าอีเลียมมันอยู่ไหน กูไม่มีทางบอกมึง คนอย่างมึงเอาชนะกูไม่ได้หรอกอีเรียมน่ะมันของกู <laughs> มึงได้ยินไหมอีเรียมมันของกู <laughs>
เรียม เป็นไงบ้างจ๊ะ มาอยู่พระนครได้พักใหญ่แล้ว คงพออยู่ได้นะ
อยู่ได้ค่ะ ที่นี่สะดวกสบายกว่ามาก เมื่อเทียบกับบ้านของเรียม
จ้า ดีแล้ว เรียมเป็นคนหัวไว ปรับตัวง่าย รู้จักกาลเทศะ เด็กอย่างเรียมไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก คนเอ็นดู
เรียมโชคดีที่ได้มาอยู่กับคุณนายแม่มากกว่ามั้งคะ เลยอยู่ได้
ตอนเนี้ยเรียมก็เหมือนลูกแม่ แม่น่ะ เคยหวังจะให้ลูกสาวแต่งงานกับพ่อสมชาย เมื่อลูกสาวแม่ไม่อยู่แล้ว แม่ก็อยากให้เรียมเป็นฝั่งเป็นฝา กับคนที่แม่เลือกไว้อย่างพ่อสมชายนะลูก
คุณสมชาย ใครกันคะ
สาบานรักมันขวัญ กับเรียม เอาเสียงครุยเป็นเสียงเรียกขานต่างสัง ญาณ นัดหมาย คืนใดครุยดัง เรียมฟังเคยมา บัดนี้คุยเรียกหา เรียมจากขวัญ มาคอย
พ่อพ่ออีเลียมจ้ะพ่ออีเลียมจ้ะอีเลียมมาจ้ะพ่อ
ไหนวะอีเลียมลูกสาวข้าอยู่ไหนวะ
สวัสดีจ้ะพ่อ นี่คุณสมชายจ้ะ เป็นหลานของแม่ทองคำนะจ้ะ
สวัสดีครับลุงกำนัน
ไหว้พระเถอะจ้ะอ่ะนั่งนั่งก่อน ที่มันคับแคบหน่อยนะ อีเลียมมึงมานี่
พี่ขวัญอย่าใจร้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันคุยกับพ่อเอง พ่อ อย่าเพิ่งทำอะไรนะจ๊ะ อย่าเพิ่งให้ใครทำอะไรพี่ขวัญนะจ๊ะ
คนทำผิดจะปล่อยไว้ได้ยังไง
พี่เริน
พี่รานปล่อย ปล่อยนะ
พวกมึงไปเอาตัวมันมา
ใครจะจับตัวไอ้ขวัญก็เข้ามา มึงน่ะเหรอคุณสมชาย ลูกพญานาเมือง เอาเลือดกูออกตอนหน้าศาลเจ้าพ่อนี่แหละ
พี่ขวัญอย่า
มึงทิ้งมีดสิไอ้ขวัญกูบอกให้มึงทิ้งมีด
พี่ขวัญ
เหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมหวนคิดผิดแล้วคง ฝืนใจเจียมเคยลงเรียมเลียบฝั่งมาแต่นั้น ยังจำ ที่ควันเคยพรอดเคยพร่ำ พูดทุกคำยังเรียกยังรำเรารอก้มงอแจวแจวแววหู ว่าควันชู เจ้า ยังคอย